เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruits ครับ วันนี้ก็มี ID ฝากแจกมาแจกนะครับ เป็น ID Level ตัน2004นะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่จะแจกก็ฝากเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เวลาพี่ลงแจกในคลิปต่อไปก็จะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกนะครับ ก็จะเป็น ID Level ตัน2004นะครับ ก็โหดนะครับ แล้วก็จะเป็น ID สะอาดไม่ติดพินด้วยนะครับสำหรับรหัสนี้นะครับ ใครที่ได้ไปแล้วเปลี่ยนรหัสก็รายงานตัวด้วยนะครับ ว่าได้รหัสแล้วนะครับ จะได้รู้ว่าแจกจริงครับ บางคนเข้าไม่ได้เขามาโวยด่าผมนะครับ มันท้อนะครับ <laughs> โอเคครับ ส่วน ID และ pass ที่จะทิ้งไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ ก็ดูคลิปให้ดีนะครับ ว่ามันอยู่มุมไหนครับ ดูให้จบนะครับ ระวังจะพลาดนะครับ ถ้าดูไม่จบครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูพวกดาบพวกผลนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ รหัสนี้นะครับ นี่นะครับ พวกดาบพวกผลก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็โหดอยู่พอสมควรครับ พอได้เล่นนะครับสำหรับรหัสนี้ครับ สายฟรีต้องชอบครับ เป็นรหัสเลเวลตันนะครับ ก็พากันไปลงดันได้นะครับสำหรับ ID นี้นะครับ เป็น ID สะอาดไม่ติดพินนะครับ ใครได้ไปก็รายงานตัวด้วยนะ ส่วนพรุ่งนี้พี่ก็จะมีคลิปแจกรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับ ก็เป็นรหัสเลเวลไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีคนมาฝากแจกนะครับ ก็พี่ได้ทำคลิปไปเมื่อคืนนะครับ ว่างบพี่หมดแล้วก็เลยมีคนมาฝากแจก2-3 ID นะครับ พี่จะทำให้วันละคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจและคอย support ให้กันเสมอมานะครับ พี่ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ขอ FC ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งหนีหายกันไปไหนนะครับ พอดีพี่ก็จะพยายามหา ID มาแจกให้เรื่อยๆนะครับ เพราะพี่คิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกพี่ก็ได้แค่นี้ครับ ได้แค่แจกเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้งบพี่หมดจริงๆครับ ก็รอให้ได้เงินเดือนก่อนนะครับ แล้วพี่จะจัดให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม